มาเบิ่งเสื้อผ้าค่ะ ย่างไปทางนั้นก็สิเป็นร้านโซนอาหาร โซนเนื้อสัตว์ มาเบิ่งเสื้อผ้าค่ะ หม่องนี้โล่งดีดี บ่แม่นตลาดนัดค่ะ ถ้าเป็นมื้อตลาดนัดหม่องนี้ก็สิขายของเต็มค่ะ กว้างขวางดีขนาด หม่องจอดรถก็สะดวกสบายค่ะ หม่องจอดรถสิอยู่ทางนั้น มื้อนี้รู้สึกว่าสิคึกคักอยู่เด้ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย อันนี้เป็นโซนขายเนื้อค่ะ เดี๋ยวทางย่างเข้าอยู่ทางนั้น เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นโซนอาหารสดค่ะ เป็นเนื้อสด เป็นหมูสด นี่ มาเบิ่งทางนี้สิเป็นร้านไก่สดค่ะ ร้านไก่สดเจ๊เอ เจ๊เอ วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้คนกำลังขึ้นเดินค่ะ มันอากาศร้อน
อากาศร้อน คนกำลังย่างค่ะ
อะไรไหมคะ ดูก่อนได้เลยจ้า
ดูก่อนค่ะ
อะไรดีคะ เอาครึ่งโลนะคะ
มื้อนี้คนหลายค่ะ คนย่างตะเว็น ย่างไปเบิ่งอาหารเรื่อยๆค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นร้านผักค่ะ มีฟักทอง แตงโม โอ้ย มีหลายอย่างค่ะ น่าซื้อขายดี ลูกค้ารุม โอ้ มื้อนี้เป็นตาพ่อค้าแม่ค้าดีใจขนาดเลยค่ะ คน มาเบิ่งร้านนี้ค่ะ มีเผือก มีมัน มีมะละกอ น่าซื้อทุกอย่างเลยค่ะ พ่อค้าวันนี้ขายดีไหม
ขายดีครับ
<laughs> พ่อค้าก็หล่อแม่ค้าก็งามเด้อร้านนี้
ทักทาย ทักทาย ทักทายครับ
อันนี้คือผักดอง ผักกาดดอง หอมดองค่ะ ร้านนี้สิขายปลาทู แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าคลุกข้าวคั่วค่ะ แซ่บแซ่บ ทางนี้ก็จะเป็นปลาทูมันค่ะ ปลาทูมัน เอาใกล้สิเบิดละตัวนี่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว โอ้ ยังบ่ทันถึง 5 โมงเลย สิเบิดละค่ะ ขายดีค่ะ ปลาทูมีแต่ตัวใหญ่ๆ เหลือแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยเบิดแล้ว
ตัวน้อยหมด เหลือแต่ตัวใหญ่ครับ แต่ราคาไม่แพง
ตัวใหญ่แต่ราคาไม่แพง มาเบิงเข่งละ60 60ได้สองตัว ทางนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้ค่ะ ผลไม้ราคาถูกๆ ส้มก็บ่ถือว่าถูก ส้มก็มีราคาแพงอยู่ค่ะ มีพวงมาลัยขายพร้อม มาลัยวันแม่ มาเบิ่งองุ่น องุ่นโลละ100 บาท มีมาลัยวันแม่ด้วย พวงเท่าไหร่คะ
พวงมาลัยวันแม่มี50มี20แล้วก็มี100ค่ะ
ค่ะ โอ้ 100สวย นี่ค่ะ มีดอกไม้ขายพร้อม มีชุดบูชา มีหมาก มีพลู ธูปเทียน มีเบิดค่ะ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ เป็นร้านกับข้าว สวัสดีค่ะ แม่ค้าคนสวย อันนี้ร้านนี้ก็มีผักดองคือกันค่ะ มีผักเสี้ยนดอง หอมดอง แล้วก็ผักกาดดองค่ะ มียำ มียำเท้าไก่ คุณเอาแคบหมูให้ฉันแหน่เด้อนั่น
เอากี่ถุง
เอาถุงเดียวค่ะ ถุงเท่าไหร่แคบหมูน่ะ
50 บาท
ถุงละ50 บาท ฉันจะเอาไปกินกับส้มตำ
ได้
แล้วก็มีน้ำพริก มีน้ำพริกอีหยังแหน่คุณเนี่ย
แจ่วปลาร้า มีปลาทูแมงดา มีปลาทูไม่ใส่แมงดา
แจ่วปลาร้า ปลาทูแมงดา แล้วก็ไม่มีแมงดา มาทางนี้ก็สิเป็นปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกย่างตัวใหญ่ๆ 60 บาท โอ้ ถาดนั่นเบิดละตัวนี้ ไปทางนั้นก็สิเป็นร้านกับข้าวคือกันค่ะ โอ้ย มื้อนี้คึกคักเนาะ ตลาดเนาะ มื้อวานคนหลายกว่านี้บ่ มื้อนี้ฉันก็ว่าหลายอยู่เด้นี่ เบิ่ง มาเบิ่งกับข้าวทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นร้านกับข้าว มีปลาดุก ปลาดุกหรืออีหยังน้อนี่ นี่เบิ่งบ่ออกค่ะ <laughs> มาเบิ่งห่อหมก ห่อหมกก็แซ่บแซ่บ ขายดีค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นโซนของกินอีกข้างหน้าตลาดค่ะ ตลาดรุ่งเรืองศรี ตำบลทุ่งขนาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ มาเลาะเด้อนี่ตลาดใหญ่ค่ะ ตลาดใหญ่แล้วก็สะอาดพร้อมค่ะ ของกินมากมาย เดี๋ยวเจอของถูกใจแล้วพามาเบิงทุเรียนค่ะ หันมาเบิงกับข้าวทางนี้ก่อนค่ะ กับข้าวเขาเจ้าเฮ็ดน่ากินน่ากินเด้อ มาดูกับข้าวค่ะ กับข้าวน่ากินทุกอย่างเลย กับข้าวถุงเท่าไหร่คะ ถุงละ50 บาทค่ะ กับข้าวน่ากินค่ะเฮ็ดไว้สะอาดสะอ้านดี หลายอย่างค่ะ เดี๋ยวย่างมาเบิงทุเรียนค่ะ เจอแล้วเป้าหมาย <laughs> มาดูทุเรียน ทุเรียนหมอนทองหรือเปล่าคะ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองค่ะ
เหลืองมีกรอบนอกนุ่มในค่ะ
นี่ค่ะ โอ้ เป็นตาซื้อ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยๆเลย แกะใหม่ๆ เลือกเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะต้องมาจัดซะแล้วสักแพ็คหนึ่ง แกะที่นี่ขายที่นี่เลยค่ะ
แกะใหม่ๆ สดๆ
ของมัก ของชอบ ของโปรดปรานคือทุเรียนนี่ล่ะ เดี๋ยวมาเลือกนะคะ รับประกันความอร่อย
รับประกันความอร่อยค่ะทุเรียนแกะค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวสิมาเอาอยู่จักแพ็ค ย่างมาเรื่อยๆ ค่ะ ย่างเลาะเบิ่งอาหารก่อน มื้อนี้สิซื้อกับข้าวสำเร็จไปกิน ซื้อทุเรียนไว้แล้วได้สองแพ็คค่ะ มาเจอเป้าหมายอีกแล้ว มากินยำ ยำเจ๊โอค่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดน่ากินน่ากินค่ะ ร้านสะอาดสะอ้าน เอายำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะ เอาไม่เผ็ดค่ะ ทางนี้จะเป็นขนมจีบค่ะ ขนมจีบ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ มีอะไร มีหมูน้ำตกใช่ไหม หมูน้ำตกค่ะ 50 บาทค่ะ แต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ตลาดรุ่งเรืองศรีเด้อ มาหาเลือกซื้อเอาเด้อค่ะ ตลาดใหญ่คึกคักค่ะ คนก็หลายมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาเดินตลาดรุ่งเรืองศรีนำกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดาวบ้านสวนในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ